ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเดินทางออกไปเบิ่งสวนยางพาราครับ 4 ปีแล้วครับ บ่ได้ออกไป ว่าเขายกสวนยางหนีแล้วบุครับ เสาโฉนดย้ายที่ นี่ระยะทางเข้าไปป่ายางอยู่ประมาณ 5 6 โล 5 โล 6 โลครับ ส่องไปทางนี้ นี่ป่าอ้อย สวนอ้อยบ่ ป่าอ้อย ลุงกับป้าเห็นอ้อย นี่ครับ สิเริ่มเห็นป่ายางแล้วครับ เห็นป่ายางแล้วครับ ข้างทาง อันนี้มือกล้องจำเป็น ทางซ้ายด้วยลูก สวยมากเลย อันนี้คือเฮ็ดหยัง ปลูกอ้อยบ่เนาะ ปลูกอ้อยหรือปลูกมันเนาะปีนี้ แต่ก่อนเป็นป่ายางครับ ทางขวาก็ยังเป็นป่ายางเลย เหมือนภาคใต้เลย ป่ายางคือภาคใต้นี่ ข้างๆ ก็จะเป็น
มัน
เป็นมันสำปะหลังนะครับ
แม่ครับ
ป่ามันครับ ป่ายางครับ ข้างๆ เพิ่นน่าสิปลูกอ้อย เอ้ย ปลูกมันครับ ปลูกมันครับ โอ้ ป่ายางหนาคักหนาเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งสภาพของป่ายางนะครับ สวนยางแถวนี้ละแวกนี้ ไปเรื่อยๆ ครับ อีก 3 โล 4 โล ได้โลเดียว ทางเข้าป่ายาง เป็นป่ายางติดกระดงมูล ยามมื้อแลงงามครับ สวนยางป่ายาง อันนี้ยังลาดยางมานะครับ แต่ก่อนนี่ ผมมาอยู่บ้านใหม่ๆ นี่ บ่มีฮอดคอนกรีตครับ ทางหินแห่ครับ โอ้ ลาดคอนกรีตไปไกลแล้วตอนนี้ ลาดคอนกรีต แต่ก่อนเป็นทรายเด้นี่ เต็มเลยนี่ เป็นทรายนะ ตอนช่วงที่โชกุนยังเล็กๆ อยู่นี่ 4 ปีมันเท่าไหร่แล้วนี่ไม่ได้ออกมานี่ ตั้งแต่ป๊าไปสารคามยังไม่ได้ออกมาเลย 4 ปีจะ 5 ปีแล้ว
หลายปีเลย
ต่อไปก็ออกมาดูเด้ทีนี้น่ะ ของตัวเองนั่นน่ะ ของพวกหนูน่ะ โตแล้วต้องออกมาดู โอ้ เห็นน้ำปัง มีน้ำอยู่บ่นี่ น้ำมาจากไหนน้อ ขอน้ำไปปลายแล้งตัวนี้ แถวนี้ปกติเฮ็ดบ่ได้เด้นี่ น้ำคลองแถวนี้ น้ำหยังเกาะ เขาเจ้าเอิ้นว่าน้ำหยังเกาะ มันลงมา ห้วยทรายทองบ่ หรือห้วยหยัง ห้วยทรายทอง มาจากบ้านหาดเนาะ เส้นเดียวกันกับบ้านหาดเนาะ เส้นเดียวกันกับของแม่เบานะ มีน้ำอยู่บ่ โอ้ กอดได้อยู่ แต่ว่ามันติดแค่ว่าพวก โอ้โห อยู่ไกลๆ พุ่น กอดอยู่ มีแต่ป่ายางเลยครับพี่น้อง ขี่ไปเรื่อยๆ โอ้ เพิ่นเอาก็ลงยางหน่อย เลาะยางใหม่ตัวนี้ ปลูกยางใหม่ ถือว่าปลูกยางใหม่นะ ปีนี้ 2 ปี 3 ปี ยางประมาณนี้ ทางสิขี้ร้ายแหน่ คันยามฝนนี่ไปมาบ่ค่อยสะดวก เป็นทราย ขาด พุ้นน่ะ ป่ายาง ไปเลย ถ้าเดินทางก็ใช้เวลาเด้พี่น้อง ธรรมดาเด้ครับ ไปเบิ่งป่าในก่อนเด้อ ป่าในก่อนจะออกครับ ป่าทางวัด พุ้นน่ะ เบิ่งป่ายางนะครับ กระดอกกระเดีย งามครับ อันนี้ปลูกพร้อมกันเนาะ ปลูกกันพร้อมกันกับเฮาบ่ ในทางพี่ อันนี้พร้อมกัน อันนี้ปลูกพร้อมกันครับ อันนี้ก็พร้อมกันอยู่เด้เนาะ ของพ่อยศ
ป่าน้อย
เออ พร้อมกันกับป่าน้อย แถวนี้ปลูกเทิงอ้อย เทิงมัน เทิงยางพารา คันบ่เป็นข่าเพิ่นก็โดดใส่อันหนึ่ง ตอนนี้ปลูกมันนี่ เอ๊ะ ว่าหั่นคือเห็นเป็นสวนมะม่วงเนาะ แม่นบ่ สวนมะม่วงเด้นี่ เห็นบ่ บ่ได้ นี่เห็นต้นมะม่วงอยู่นี่ อยู่ข้างๆ นี่คือเข้าป่าครับ เข้าป่าเข้าไฮ่พุ้นน่ะ เป็นโนนโจโก้อยู่พุ้นน่ะ ปลูกมันสำปะหลัง โอ้ บ่ได้เข้ามาโดน
จะจำนาเราได้ไหมนี่ จำไร่เราได้ไหม
สิจำนาเจ้าของได้บ่ล่ะบาดนี้ ว่าอยู่หม่องใดบาดนี้
อยู่ตรงไหนเนี่ย
จำสวนเจ้าของได้บ่ล่ะบาดนี้ ว่าอยู่หม่องใดบาดนี้
แม่จะมีโน้ตตรงไหนนะที่ขึ้นไปตรงนี้นะ ไหนอะ
อ๋อ โอ้ เวลาเดินทางใช้เวลาพอสมควรครับพี่น้อง โอ้ ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว พี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งจักปีแล้ว ฮอดป่ายางแล้วครับ ป่านี่ นี่คือป่ายางนะครับ ที่ปลูกไว้ ช่วงลูกนะครับ ลูกคนแรกครับ ตอนนี้จักปีแล้ว 10 เท่าไหร่ปีแล้วลูก 11 ปีครับ ยาง 11 ปี พี่น้อง ผมก็กรีดหว่างปีที่ 8 ปีที่ 7 ก็บ่ทันกล้ากรีด อ่ะ ให้เบิ่งป่า อันนี้ป่าที่สองครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง เลาะเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับ ครับ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ